คุณผู้ชมคะและการเมืองเบลารุสขณะนี้ทางประธานาธิบดีลูคาเชนโกกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนัก เพราะว่าประชาชนออกมารวมตัวกันประท้วงเป็นเรือนแสนเลยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะไม่พอใจผลการเลือกตั้ง ซึ่งประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นการทุจริต แล้วประธานาธิบดีเลยได้อยู่ต่อ ออกมาขับไล่เพื่อให้ประธานาธิบดีลาออกจากตำแหน่ง แต่ประธานาธิบดีก็ดูมีท่าทีแข็งกร้าวและพยายามที่จะแสดงออกว่ากำลังข่มขู่สร้างบรรยากาศหวาดกลัวให้กับประชาชนค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
แม้จะมีการเตือนห้ามการรวมตัวของกลุ่มผู้ประท้วงจากรัฐมนตรีกลาโหมเบลารุส แต่ไม่ได้ทำให้จำนวนผู้ประท้วงในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลดลง กลุ่มผู้ประท้วงเบลารุสราว 200,000 คน รวมตัวประท้วงเป็นวันที่ 15 บริเวณจัตุรัสอิสรภาพกลางกรุงมินสก์ก่อนเดินขบวนไปยังที่ทำการของประธานาธิบดี เรียกร้องให้ผู้นำเบลารุสลาออก จัดการเลือกตั้งที่เป็นธรรม และหยุดการใช้ความรุนแรงต่อประชาชน
Наше сопротивление – это марафон. С этим марафоном не способен справиться режим. Но с ним справимся мы. У нас есть воля, сила и поддержка друг друга. Мы все должны писать, выходить, говорить, стоять, жаловаться, отказываться от сотрудничества, бойкотировать, не соглашаться и долбить!
ภายหลังโซเชียลมีเดียที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก เผยคลิปวิดีโอผู้นำเบลารุสในชุดป้องกันกระสุน สังเกตการกลุ่มผู้ประท้วงจากเฮลิคอปเตอร์ พร้อมสั่งการให้นักบินเข้าใกล้ผู้ประท้วง ระบุว่าพวกเขาวิ่งหนีเหมือนหนู ก่อนลงจอดบริเวณที่ทำการประธานาธิบดี ภาพประธานาธิบดีลูคาเชนโกพร้อมปืนไรเฟิลเดินหน้าให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนถูกตีความจากสำนักข่าวต่างประเทศว่าเป็นไปเพื่อข่มขู่ผู้ประท้วงเท่านั้น ก่อนหน้านี้เขาเดินทางไปพบกองกำลังทหารทางตะวันตกของเบลารุส ย้ำเตรียมพร้อมการรบเต็มรูปแบบ
Вы видите, что они уже тащат сюда альтернативного президента, делают это всерьез, поскольку сыпется заявление западных государств о финансировании, о поддержке и так далее. Военная поддержка налицо, передвижение войск НАТО к границам нашей страны.
องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตออกมาปฏิเสธการตั้งกองกำลังทหารบริเวณชายแดนเบลารุส ระบุหน้าที่ของนาโตเป็นไปเพื่อป้องกันเท่านั้น วันศุกร์ที่ผ่านมารัฐมนตรีกลาโหมฝรั่งเศส เยอรมนีและสหราชอาณาจักร ร่วมประณามการใช้ความรุนแรงต่อกลุ่มผู้ประท้วงเบลารุส คู่แข่งในการเลือกตั้งอย่างสเวตลานา ติคานอฟสกายาให้สัมภาษณ์สื่อว่าหากจำเป็นเธอจะพบกับประธานาธิบดีลูคาเชนโกเพื่อพูดคุย ขณะเดียวกันระบุว่าผู้ประท้วงพร้อมเดินหน้าจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
I believe in our people, and I'm sure that we will not lose this moment. Anyway, even if this movement will slow down or calm down a little bit, but our people, they will not accept our president anymore. We have changed, our minds have changed, and we will not be able to be under this president anymore, under these authorities. We will struggle till our victory, till we will get the changes in our country.
ประชาชนในสาธารณรัฐเช็ก ลิทัวเนีย และยูเครน ร่วมให้กำลังใจกลุ่มผู้ประท้วงเบลารุส โดยการแสดงสัญลักษณ์โซ่มนุษย์ สนับสนุนการเคลื่อนไหว และแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับกลุ่มผู้ประท้วง ชลันทร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน